อันอันนี้เสียงของตัวอะไรลูก
พอครับ
ไหนทำหน่อยสิ อ่ะแล้วเสียงแก เสียงแพ้ อ่ะแล้วเสียงอะไรสิงโตอ่ะ อะไรวะ แล้วเสียงอะไรอีกเสียงช้างนะ อ่ะแล้วเสียงวัวนมอ่ะ ว้าวว้าวว้าวเสียงเต่าอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเต่ามันถึงทำเสียงเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่ามันเกิดตัวไงแม่
อ๋อเต่ามันโตโตแล้วแล้วแล้วมีเสียงอะไรอีกที่โนทำได้มีเสียงตัวอะไรอีก เสียงแกะทำไงนะ
แล้วก็แล้วก็ต่อยมา
เอาหมา แล้วเสียงอะไรอีกหมูอ่ะ
อูด
ไม่เห็นได้ยินอุดอุดไงไม่ได้วะ
อูดแล้วแล้วก็ตายก็ตาย
กระต่ายทำเสียงไง แล้วเสียง เสียงไก่อะที่เราไปเจอมีเสียงไก่อะ ไก่ เออเออเออเสียงเป็ดอะ
กาบกาบกาบ
เสียงอะไรอีกนะมีตัวอะไรอีกที่เราไปเจออะ
ที่ที่ที่มาฟาร์มแกะเหรอ
ใช่ที่ฟาร์มแกะลูก
ลินเดีย
อ่ามีมีมีทำเสียงไง มันมีตัวอะไรอีกมีตัวอะไร
เป็ดเหรอ
อ่ะเป็ดอ่ะเป็ดเป็ด
หรือว่าปูไหมเออเต่าไหม
เอาเต่าเอาเต่า ไหน
ปูปูไหม
เอาปู โอ้ยไม่ต้องเอาดิเขาเป็นมันไม่ได้ยินอ่ะเสียงเต่าเสียงเต่าทำไง อ่ะแล้วทำไมเต่ามันถึงทำเสียงไงนะ อะไรวะแล้วที่น้องยีนไปน้องยีนเจอเต่ามันทำอะไรกัน
ขี่หลัง
เออเต่ามันขี่หลังทำไมเต่ามันต้องขี่หลังกันเหรอ
เขา
จัดการกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอีกอีกตัวมืออีกตัวมือคนนอนเลยอ่ะ
อ๋ออีกตัวนึงมันนอนแล้วเหรอ
ว้า แล้วหมา
หมาหมาทำเสียงไง
ห้อง ห้อง ห้อง
อ่ะแล้วไม่ได้วะ
เมียว เมียว
เมียวเมียวไม่ใช่เหรอ ไม่เสียงอะไร
แล้วแล้วต่อไปก็คืออะไรนะ ไอ้ ไอ้ตัวที่อยู่ใน ไอ้ตัวที่อยู่ในหนังอะเบซี่อะ
มันชื่อว่าอะไรอะไรทำเสียงไง ไอ้อันนี้คือเสียงตัวอะไร
เสียงที่ที่ที่หนูหนูชื่อว่าหนังแองเกอร์เบิร์ด
อ๋อ
ที่แองสู้
อ๋อที่ต่อสู้น้ำลายกระเด็นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูหนูนาย
<laughs>
หนูไปอ่ะ